นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เปิดบ้านต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตร จังหวัดตราดแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารองค์กรท้องถิ่น ต้นแบบให้แนวการบริหารจัดการมีแฟนคลับมาด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสภาการบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตร อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด พร้อมถ่ายทอดแนวทางการพัฒนาองค์กร และการบริหารจัดการท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ คณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตร อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดนำ โดยนายโกเมนนิยมรัตนาเลขานุการนายกการบริหารส่วนตำบล และนายประสิทธิชัย รุจิตระกูลวงศ์ ผู้อำนวยการกองช่างรักษาราชการแทนปลัดการบริหารส่วนตำบล พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการสมาชิกการบริหารส่วนตำบลกำนันและผู้ใหญ่บ้าน จำนวน ห้าสิบ คนเดินทางเข้าศึกษาดูงานภายใต้หัวข้อ การบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้รับรางวัลองค์กรที่มีศักยภาพสูงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การศึกษาดูงานในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อแลกเปลี่ยน เรียนรู้แนวทางการพัฒนาองค์กรเพิ่มพูน ศักยภาพ การทำงานของบุคลากรในพื้นที่ และนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดเพื่อเสริมสร้างการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในอนาคตนอกจากนี้ในคณะที่มาศึกษาดูงานยังมีแฟนคลับของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ที่ติดตามผลงานมาตลอดและหลายคนยังได้ขอร่วมถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวว่าการบริหารจัดการท้องถิ่นที่ดีควรต้องมีการวางแผนระยะยาว โดยเฉพาะในเรื่องของผังเมืองผังเส้นทางน้ำระบบการกำจัดน้ำเสียระบบเส้นทางการสัญจรให้เป็นไปอย่างมีรูปแบบมีระบบชัดเจน ส่วนด้านการบริหารทุกคนต้องมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นให้ความร่วมมือในการบริหารจัดการ ซึ่งในหลายเรื่องต้องใช้เวลาหากมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย จะทำให้โครงการที่ทำอยู่ไม่เสร็จไม่มีความต่อเนื่อง ขอขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนกัน
รายงาน